บ หยุดเชื้ออยู่บ้านวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบ ขอหยุด หนึ่งวันนะครับ <laughs> ร่างพังครับ วันที่ สิบเอ็ด นี้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับ สินเชื่อต่างๆของธนาคารออมสินนะครับ ถ้ายังจำกันได้ตอนที่ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เริ่มกำลังระบาด คือกำลังระบาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงเมื่อประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาครับ ถ้ายังจำได้ผมทำคลิปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับการขอผ่อนผัน การชำระหนี้ ก็คือการพักหนี้ครับ ของธนาคารออมสินว่าผมกู้บ้าน แล้วก็สินเชื่อตกแต่งบ้านของธนาคารออมสินใช่ไหมครับ ก็คือเขาให้ลงทะเบียนออนไลน์ ว่าคุณทำอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เขาจะแจ้งผลหลังวันที่ ยี่สิบสาม เขาจะแจ้งผลมาที่สาขา แล้วสาขาก็จะติดต่อเรากลับมาอีกทีนึง แต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ ธนาคารออมสินทำเป็นหนังสือเป็นข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งออกมาเลยครับว่าธนาคารออมสินพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยอัตโนมัติ สาม เดือน ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ช่วยลูกค้าเผชิญไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับลูกค้าสินเชื่อ ปกติจนถึงค้างชำระไม่เกิน สาม เดือน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่ต้องแจ้งการเข้าร่วมหรือลงทะเบียนใดๆ หากไม่ต้องการเข้าร่วมสามารถชำระได้ตามปกติ ขณะที่บัตรเครดิตและบัตรเงินสดลดอัตราจ่ายขั้นต่ำเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาตีความประโยคนี้กันนะครับ ก็คือมันสรุปทั้งหมดในย่อหน้าแรกนี่แหละครับ ก็คือถ้าผมเป็นหนี้บ้านอยู่ใช่ไหมครับ ตอนแรกก็คือมาตรการแรกคือเขาให้ลงทะเบียน แต่ล่าสุดคือไม่ต้องลง เพราะว่าธนาคารมีข้อมูลของลูกค้าแต่ละคนอยู่แล้ว ซึ่งก็คิดย้อนกลับไปเออ ก็จริงจะให้ลงทะเบียนทำไม ยิ่งลงทะเบียนคือเรื่องยิ่งเยอะถูกไหมครับ แต่นี้ผมว่าเขาน่าจะมีมาตรการคัดกรองต่างๆ ผมว่าได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกที่เป็นลูกหนี้อย่างผมเป็นอะลูกหนี้สินเชื่อเกี่ยวกับกู้เงินปลูกบ้านใช่ไหมครับ อาจจะหนี้ไม่เกินสามล้านเห็นไหมแล้วก็ต้องไม่เคยผิดนัดชำระสามครั้งนะครับ หรือเก้าสิบวันอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณผิดนัดชำระมาก่อนอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้พักชำระหนี้ช่วงนี้สามเดือนนะครับ ผมว่ามันก็แฟร์นะครับ ก็คือถ้าเรารักษาเครดิตเราไม่ดีอ่ะ เราก็ไม่ได้สิทธิ์นี้เหมือนกัน ประเด็นคือเขาแค่พักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยแต่เขาไม่ได้ลดให้นะครับเขาอาจจะไปบวกรวม ตอนไหนก็แล้วแต่อาจจะเริ่มสามเดือนผ่านไปอาจจะ เฉลี่ยขึ้นมาหรือว่าตอนใกล้จะ งวดสุดท้ายครับ ที่เราจะผ่อนหมดก็คืออาจจะงอกออกมานั่นแหละครับ แต่ถือก็เป็นการต่อลมหายใจนะครับยืดระยะเวลาให้คนที่อยู่ในธุรกิจ ท่องเที่ยวหรือธุรกิจที่ต่อเนื่องที่มีผลกระทบโดยตรงจากไอภาวะโรคโควิด สิบเก้า นะครับมีเวลาหายใจตั้งสติแล้วก็หางานรองรับรอเลยครับเพราะระยะเวลายืดเยื้อแน่นอนครับ สำหรับ ถ้าคิดดีๆนะครับปีนี้เหมือนเราได้ส่วนลดสองเด้ง สองเด้งแรกมาจาก แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประกาศลดดอกเบี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วดอกเบี้ยของผมก็คือมันครบสองปีแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดสองห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันก็จะเหลือประมาณ หกจุดสองห้า แต่ตอนนี้ครับดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายจริงๆก็คือ ห้าจุดหกสอง เท่านั้น คือลดเยอะมาก แต่ข้อเสียคือไม่มีเงินจ่ายครับเพราะว่ากระทบธุรกิจหนักมากครับ คือ ปิดร้านไปเลยครับ เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวนี่คือนักท่องเที่ยวหายหมดเลยเพราะ ก็เป็นการปิดประเทศไกลๆนะครับคือไม่ให้คนต่างชาติอะเข้ามาแล้วนะครับ คือธุรกิจท่องเที่ยวพังทุกที่ครับ สรุปนะครับ สำหรับธนาคารออมสิน พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยอัตโนมัติสามเดือน ไม่ต้อง ไปลงทะเบียนไม่ต้องไปที่แบงค์ไม่ต้องยื่นอะไรทั้งนั้นถ้าคุณเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินอยู่แล้วและคุณผ่านหลักเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ซึ่งเขาไม่ได้แจ้งนะครับ เอาง่ายๆคือคุณไม่ผิดนัดชำระ ยาวๆอ่ะคุณมีสิทธิ์ได้พัก ชำระหนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ